ทำบุญวัดเนินสุทธาวาส จังหวัดชลบุรี เราเพิ่งไปมาช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เองนะคะ วัดนี้มีโบสถ์มหาอุดอายุ สองร้อย กว่าปี มีชื่อเสียงเรื่องการถอนคำสาปแช่ง คำสาบาน ล้างอาถรรพ์ มาขอขมากรรม เสริมมงคลให้ชีวิต เราได้มาสวดมนต์ ทำสมาธิที่นี่ช่วงวันธรรมดา รู้สึกสัปปายะ สบายๆ ผู้คนไม่เยอะมาก มีคาถาชินบัญชร บทสวดขอขมากรรม คาถาเงินล้าน แล้วก็ใบสอนอธิษฐาน ใครมีโอกาสก็ลองแวะมานะคะ เราว่าดีมากเลย ก่อนเข้าโบสถ์มหาอุด ให้เข้าไหว้หลวงพ่อโตก่อนนะ มีปิดทอง ทำบุญน้ำมันตะเกียง ผู้คนนิยมมาสวดมนต์ ขอพรกับหลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่เราไปมีพระคุณเจ้าที่วัดบอกว่า วิหารหลวงพ่อโตจะมีการปิดปรับปรุง ขยับขยาย น่าจะมีการสร้างวิหารบูรพาจารย์เพิ่มเติมด้วย ถ้าใครอยากมาไหว้ก็แนะนำให้รีบมาก่อนปิดให้เยี่ยมชมนะคะ และถ้าใครรู้เรื่องรายละเอียดการปิดปรับปรุงดังกล่าว ก็สามารถมาบอกเพื่อนๆเอาบุญกันได้นะคะ ผู้คนที่จะไปเยี่ยมชมจะได้รู้ว่าควรไปก่อนช่วงวันไหนบ้าง ส่วนถัดจากโบสถ์มหาอุดเข้าไปด้านในเป็นโบสถ์สับปะรดที่มีหลวงพ่อวิเชียรและพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนองค์ใหญ่ แวะเข้ามาปิดทองและสวดมนต์ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้ที่วัดมีบูรณะซ่อมแซมต่อเติมโบสถ์ด้านหน้าที่มีพระประธานด้วย เหมาะเลยสำหรับใครที่อยากมาร่วมบุญช่วยวัดและปิดทองลูกนิมิตนะคะ ด้านหน้าโบสถ์นี้เป็นหลวงพ่อเกลี้ยง ส่วนองค์พระประธานด้านในเราเห็นว่าน่าจะมีการบูรณะอยู่ค่ะ เห็นมีนั่งร้านตั้ง เราไปวัดเนินสุทธาวาสมาสามวัน ปีติ สงบสุขมาก เอาบุญมาฝาก และบอกบุญกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ